รื่อง feel good ให้ความรู้สึกดีๆกันเป็นอย่างยิ่งเลยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับโลกออนไลน์กำลังฮือฮาแล้วก็ส่งต่อกัน ว่าที่เจ้าสาวในวันที่ไปแต่งหน้าเพื่อจะไปถ่ายรูป
พรีเวดดิ้ง
เขาเรียกว่าพรีเวดดิ้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ไปประสบเหตุการณ์ไม่คาดคิด นี่เป็นภาพขณะที่เจ้าสาวต้องไปทำหน้าที่ในการช่วยชีวิตปั๊มหัวใจ ชายคนหนึ่งอายุประมาณ50กว่าปี
เป็นลมหมูกะ
ที่จู่ๆอยู่นอกถนนเนี่ยนะอยู่นอกร้านแล้วก็เป็นลมล้มลงไป
อืม
มีคนเปลี่ยนนะเจ้าเบาเจ้าเบาใส่
แล้วก็ หัวใจหยุดเต้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยชีวิตกลับขึ้นมาได้นะฮะ
ปั๊มปั๊มปั๊มคุณปั๊มหน้าอกแล้วนะครับ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วเอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์ก็คือเจ้าของร้านที่คุณ
หายใจอยู่พี่หายใจอยู่
นั่นแหละฮะ
ณัฐวดีเมืองใจหรือว่าน้องนัทไปถ่ายรูปแล้วก็แต่งหน้าอยู่นั่นเองค่ะ
คือขณะที่น้องนัทเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือนางสาวณัฐวดีเมืองใจ
เนาะ
แต่งหน้าอยู่ที่ร้านเนี่ย มีชายคนหนึ่งเป็นโรคหัวใจล้มเหลวทรุดลงแล้วก็หัวใจหยุดเต้นคือไม่หายใจ ด้วยความที่เธอเป็นพยาบาลแต่ไม่ใช่วันทำงานเพราะเป็นวันที่เตรียมจะเข้าสู่พิธีวิวาห์
ใช่
แต่ด้วยความเป็นพยาบาลเจ้าสาววิ่งออกจากร้าน ขณะกำลังแต่งหน้าอยู่เนี่ยไม่สนใจนะฮะวิ่งมาช่วยให้ผู้ป่วยได้หายใจอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คลิปความยาว2 นาที 10 วินาทีผู้โพสต์ใช้นามว่า ใจใจนอร์เวย์นะฮะ
ใจอยู่เร็วๆ ปั๊มต่อปั๊มต่อ
เป็นคลิปกำลังปั๊มหัวใจอย่างที่เห็นนี่แหละ ทีมข่าวที่เชียงรายติดตามที่มาของคลิปพบว่าผู้โพสต์คลิปก็คือคุณจรัญจันชุม เป็นเจ้าของร้านใจใจสตูดิโอนะฮะ เป็นร้านรับถ่ายรูปและจัดงานแต่งงานอยู่ที่รอบเวียงเมืองเชียงราย คุณจรัญคนโพสต์บอกนะฮะว่าถ่ายไว้ในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม ตอน 9 โมงเช้าวันอาทิตย์ ระหว่างที่ช่างแต่งหน้ากำลังแต่งหน้าให้กับน้องนัทณัฐวดีเมืองใจซึ่งเป็นพยาบาลในโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เธอเป็นลูกค้าที่กำลังจะแต่งงานและมาใช้บริการของทางร้าน เพื่อออกไปถ่ายพรีเวดดิ้ง จู่ๆได้ยินเสียงคนตะโกนโวยวายจากฝั่งตรงกันข้ามร้าน ก็ออกไปดูพบว่ามีชายคนหนึ่งล้มลง จู่ๆน้องนัทที่กำลังแต่งหน้าอยู่ก็วิ่งฝ่าสายฝน และข้ามถนนไปอย่างรวดเร็วเข้าไปช่วยเหลือทั้งที่กำลังแต่งหน้า ตนเองก็วิ่งไปถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เพราะประทับใจในว่าที่เจ้าสาวคนนี้ จากนั้นก็เอาขึ้นไปโพสต์เพื่อให้คนในสังคมได้รับรู้ความดีของน้องเนี่ยนะฮะ เราย้อนไปดูนะฮะคลิปที่ คุณจรัญเนี่ยถ่ายเอาไว้เนี่ยนะดูฮะ
ค่ะ
เป็นลมหมูกะ เป็นลมหมูกะ มีคนเปลี่ยนนะเจ้าเบาเจ้าเบาใส่ ปั๊มปั๊มปั๊มคุณปั๊มหน้าอกลงแล้วนะครับ หายใจอยู่พี่หายใจอยู่ เห็นเนาะ หายใจละ หายใจอยู่เร็วๆปั๊มต่อปั๊มต่อ เฮ้ยไป ไปจมไปจม
ท่านผู้ชมจะเห็นนะว่าเธอยังแต่งหน้ายังแต่งค้างอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
และนี่ว่าที่เจ้าบ่าวก็ออกมาช่วยด้วยนะฮะ
ใช่
รถใส่เฮ็ด
คือตอนที่ออกไปเนี่ยไม่หายใจแล้วนะฮะ
หยุดหายใจไปแล้วค่ะ แล้วคุณนัทกับ ว่าที่เจ้าบ่าวก็ช่วยกันสลับกันปั๊มเนี่ยนะคะ
นั่นแหละฮะ คุณณัฐวดีเมืองใจนะฮะอายุ 25 ปีหรือน้องนัทเป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เป็นลมหมูกะ
ประจำตึกอายุรกรรมหญิง2อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ เธอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้น ในฐานะที่ตนเองก็เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่แล้วเมื่อเห็นเหตุการณ์หรือรู้เหตุการณ์ก็รีบวิ่งออกไปช่วยทันทีทั้งที่กำลังแต่งหน้าอยู่ โดยที่ว่าที่เจ้าบ่าวก็คือคุณพานุพงศ์อภิชัยอายุ 27 ปีก็วิ่งเข้าไปช่วยด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่เธอก็บอกเนี่ยนะว่าขณะเข้าไปช่วยเนี่ยชายคนนั้นไม่หายใจและหัวใจไม่เต้นแล้ว ก็รีบปั๊มหัวใจนานหลายนาที จนกระทั่งชายคนนั้นก็หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล เป็นที่น่าเสียใจแต่เพียงว่าไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยชายคนนั้นก็เสียชีวิตหลังจากเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วเพราะโรคประจำตัว เธอบอกเนี่ยนะฮะว่า ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคนอื่นในช่วงนาทีฉุกเฉิน นี่ถือเป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ลองฟังเสียงดูนะฮะ
ค่ะ
เห็นเขาเรียกกันเสียงดังก็แต่งหน้าอยู่อะค่ะก็รีบวิ่งไปช่วยอะค่ะแล้วก็ให้เขานอนลงแล้วก็คำชีพจรคำไม่ได้ก็เลยช่วยปั๊มหัวใจอะค่ะไม่ได้คิดอะไรสักอย่างเลยค่ะ คือต้องรีบไปช่วยก่อนนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เป็นจรรยาบรรณอยู่แล้วค่ะต้องเหมือนกับเห็นคนป่วยแล้วเราก็ต้องรีบไปช่วยก่อนนะคะไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ
ค่ะ
เจ้าบ่าวว่าไงบ้างครับ
เจ้าบ่าวคือตอนนั้นเขาก็ตกใจนะคะคือ ตอนปั๊มไปนี่คือแบบเหนื่อยไม่ไหวแล้วก็เลยให้เขาช่วยเปลี่ยนมาปั๊มค่ะ ก็เขาก็เหมือนกับว่าคนไข้พอปั๊มเสร็จคนไข้ฟื้นมาก็ดีใจค่ะ
ครับ
ดีใจภูมิใจค่ะที่ได้ช่วยคนค่ะได้ช่วยชีวิตคน
เรื่อง ไปเล่าให้ใครฟังบ้างครับเรื่อง
เล่าให้แม่ฟังกับพ่อที่บ้านค่ะว่า
แม่ว่าไงบ้าง
แม่ก็บอกว่า เหมือนกับว่าเราได้ทำบุญค่ะทำบุญครั้งใหญ่ ที่ได้ช่วยชีวิตคนนะคะ
อืม
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็คือเหมือนกับ เห็นปุ๊บเราก็ต้องรีบไปช่วยอะค่ะค่ะเหมือนกับว่าเป็นใครใครก็ต้องไปช่วยอะค่ะ แต่ว่า มันเหมือนกับเป็นจรรยาบรรณอยู่แล้วค่ะก็ต้องรีบไป
อืม แล้วหลังจากที่คลิปถูกโพสต์ไปนี่
เพราะว่า คือ ไม่รู้เลยค่ะว่าพี่เขาโพสต์ <laughs> ลงในเฟซในอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้ว่าพี่เขาถ่ายไว้ที่ร้านเขาถ่ายไว้แต่ว่าไม่คิดว่าพี่เขาจะเอาลง
ครับ แล้วก็คนไข้ที่เราช่วยไว้เป็นไงบ้างครับพี่
คือตอนนี้ เสียชีวิตแล้วค่ะแต่ว่าไปเสียที่ตึกค่ะ
อืม
ที่ตึกที่โรงพยาบาลค่ะ
ถือว่าเราก็ทำดี
ค่ะทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับเป็นไงต้องขอบคุณ
ค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณค่ะที่
ครับ
ชื่นชมมาก
ครับ
นี่แหละฮะ เจ้าของร้านคุณจรัญซึ่งถ่ายแล้วก็โพสต์ขึ้นโลกออนไลน์ฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ผมรู้สึกว่า เขาไม่ห่วงสวย เสร็จแล้วผมว่าเขาสวยแต่ข้างในแล้วล่ะ เสร็จแล้ว ในขณะที่เขาวิ่งไปฝนตก ซึ่งเมคอัพกำลังจะเสร็จ ซึ่งเราจะต้องไปถ่ายต่อ เสร็จแล้ว เขาสละทุกอย่างแม้กระทั่งแท็บเล็ตที่วางอยู่บนหัวคนไข้ ซึ่งเขาไม่ได้สนว่าจะหายหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกดี แล้วก็ มีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่า ในขณะที่ผมไปถ่ายพรีเวดดิ้งเขาบอกว่าหน้าที่ของหนูคือพยาบาล ต้องการช่วยคนไข้ให้รอดพ้นให้พ้นจากอันตราย พี่เป็นช่างภาพ พี่สร้างสรรค์รูปสวยๆให้คนไข้ดู หน้าที่เราคล้ายๆกันเนาะ สร้างความสุขคนละอย่างแต่แล้วก็ช่วยเหลือเหมือนกันเงี้ยครับ ผมก็เลยชอบ
เราคิดยังไงถึงโพสต์ลง
ผมรู้สึกดีกับเจ้าสาว เพราะว่าด้วยความสวยของเจ้าสาว ด้วยความหล่อของเจ้าบ่าว ผมว่าเขาสวยทั้งข้างนอกข้างใน โดยที่ไม่เขาไม่ได้หวังอะไร จากตรงนี้ครับพี่เขาต้องการให้คนรอด คือน้ำลายฟูมปากคนไข้ แต่เขาไม่รังเกียจครับเขาจับเขาอะไรทุกอย่าง เขาแก้ผ้าให้คนไข้จับชีพจรตรงขาคนไข้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเป็นผมเองผมคงทำไม่ได้เหมือนเขา ใช่พี่ เพราะว่า สังคมปัจจุบันเนี้ยผมเห็นโพสต์แต่เรื่องของเรื่องไม่ดีไม่ดี ผมอยากให้น้องเขาเป็นตัวอย่างที่ดีแก่วัยรุ่นยุคใหม่ ซึ่งไม่ใช่แค่ความสวยจากข้างนอก สวยจากข้างใน ซึ่งน้องคนนี้พร้อมทั้งสองอย่างใครได้เป็นแฟนนี่โชคดีจริงๆพี่สุดยอด
สุดยอดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ปรบมือให้น้องนัดกันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
สวยจากข้างในไม่ห่วงสวยภายนอกทั้งที่กำลังแต่งหน้าค้างอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่ ค่ะ